ลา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 เฮ้ย มันอะไรวะเนี่ย โอ้ my god เย็ด
อืมเฮ้ยมองกันใหญ่เลยโหผมหล่อดิมองไม่หยุดเลยอะอาโดอาโดอาโด โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักอีกเช่นเคยนะครับผมอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skyz Channel นะครับผมก็สำหรับในหัวข้อในวันนี้นะครับผมว่าผมก็จะมาทำการแจกบวกรีวิวเจ้าตัว add-on Godzilla King of Monster นั่นเองนะครับผมอ่าใครเข้ามาใหม่เนี่ยก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมก่อนนะครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคฮะขึ้นชื่อด้วยว่าเป็น add-on ที่เพิ่มในส่วนของเออ monster หรือว่า Godzilla เข้าไปอยู่ในเกมนะครับผมอ่า add-on นี้มันก็จะมีในส่วนของแค่ไข่อย่างเดียวนะครับผมอ่าซึ่งไข่เนี่ยต้องบอกเลยเลยว่ามีมากกว่า เจ็ดสิบ กว่าชนิดนะครับผมโอ้โหโคตรเยอะเฮ้ยเดี๋ยวผมหยิบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะโอเคครับผมเริ่มมาที่อย่างแรกเนี่ยเรามาดูในส่วนของ Godzilla ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะครับผมนี่แบบ Godzilla แบบนี้เลยนะครับผมเฮ้ยแล้วผมจะรีวิวหมดไหมเนี่ยโอ้โหคือแบบมันเยอะมากๆเลยนะโอ้แล้วดูดิมีแอนิเมชันมีเสียงท่าทางด้วยนะครับโคตรเท่อะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวของยุค เจ็ดสิบ นะครับผมนี่คือผมนี่แบบตัวเตี้ยเท่ายิ่งกว่าไอ้เล็บเท้ามันอีกอะโอ้โหดูดิตัวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสิงโตปะพญาสิงโตบินได้นะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะเฮ้ยคำรามได้ด้วยเหรอโอเคฮะตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเมกากอซิลล่าหรือว่ากอซิลล่าตัวร้ายนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบหุ่นยนต์กอซิลล่าประมาณนี้เลยนะมีเสียงคำรามด้วยนะครับผมนี่คือแบบมันคำรามเสร็จมันก็จะอยู่นิ่งๆนะครับผมนี่มันก็จะเป็นหุ่นยนต์นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเออโอเคฮะตัวต่อมากันเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Burning Godzilla นะครับผมไม่รู้มาจากภาคไหนนะครับผมแต่ดูแบบรูปลักษณ์คือแบบเหมือน Godzilla มากเลยแค่แบบชุบสีอะชุบสีสีแดงแล้วก็มีไฟอะประมาณนี้เลยนะอ่าเรามาดูในส่วนของเซตที่สองกันบ้างนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของสกายล่านะครับผมอี มันตัวอะไรวะเนี่ยเนี่ยมันคาเคนบวกกับเออแมงมุมกายพันธุ์บอนี่ที่ฮะตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเฮไรวะมันเป็นยานปะ เฮ้ยมันเป็นเจ็ตเหรอ เฮ้ยขี่ได้ด้วยนะครับผมนี่ตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Epic Skull Horror มันเป็นอะไรเป็นแบบไอ ไอไดโนเสาร์แบบกินเนื้อปะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเออของถือค้อนนะครับผมนี่ถือขวานนั่นเองนะครับผมในเรื่องล่าสุดเลยนะปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหคำรามโคตรดังที่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเซตที่สามกันบ้างนะครับผมอ่าผมอาจจะรีวิวไม่หมดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมย้ำอีกทีเลยนะโอเคฮะตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Armor Godzilla หรือว่า Godzilla ใส่ชุดเกราะนั่นเอง เสือดาวจริง ๆ ด้วยนะครับผมเสือดาวสีขาวนะครับผมแต่ตัวโคตรใหญ่เออแล้วมันกินวัวโอ้โหสงสารวัวมั่งก็ได้เฮ้ยนี่มันตัวชี้อะไรอีกแล้วเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ เอ้ยมันเป็นแบบไดโนเสาร์แบบหินปะเลยนะครับผมมอเตอร์พรามนะครับผมมันเป็นอะไรเนี่ยโอ้ มันเป็นแบบอะไรเนี่ยดูนะครับผมว่าชีวิตจริงมันมีชื่อว่าอะไรอ่ะมันไอ้อะไรอ่ะกิ้งกือหรืออะไรวะเนี่ยที่มีก้ามปูด้วยโอ้โหโอเคฮะโมโต้ในเพศหญิงนะครับผมเฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มันเอเลี่ยนวะนี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมว่ามันมาจากภาคไหนของก็อดซิลล่านะครับผมอ่าต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Super Charge ก็อดซิลล่านะครับผมนี่ Super Charge ก็อดซิลล่าโอ้โหแล้วดูดิลำแสงมันเต็มตัวเลยอ่ะโอ้โหแล้วมันสู้กันด้วยเอาสามรุมหนึ่งเอาดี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 ใครชนะวะเนี่ยแต่ไม่รู้นะครับผมโอ้โหแหลกมากเลยนะครับผมอ่ะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเฮลฮักนะครับผมก็จะเป็นแบบเหยี่ยวเหยี่ยวนรกเหรอหรืออะไร <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมดูมันบินไวมากเลยนะครับผมอ่ะตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของนาโต้คุยนะครับผมหรือราชนีนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Monster Zero เฮ้ยนี่มันสามหัวในตำนานเย็ดเคครับผมตัวต่อมานั่นก็จะเป็นในส่วนของมอโต้เมลี่นะครับผมนั่นก็คือเพศชายนั่นเองเลยนะ เพศชายคือแบบ โหหล่อมากเลยอะเว้ยมันมีปีกเป็นเอกลักษณ์ของมันด้วยนะครับผมตัวเมียคือมันไม่ใส่เสื้อผ้าเลยหรือยังไง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะผมแต่โคตรจะเท่เลยนะตัวเนี้ยโอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Add-on Godzilla King of Monster นะครับผมอ่ะใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายจ้า